เดี๋ยววันนี้จะมาบอกพิกัดร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ข้าวซอยร้านลับลับจริงอะแกเพราะร้านคืออยู่สุดซอยเลยพิกัดเราจะเขียนไว้ในแคปชั่นนะ
เดี๋ยว
ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านดอกฝิ่นน้ำเงี้ยวข้าวซอยของชื่อร้านอ่านกันเอาเองนะคะ
ในส่วน
ที่นี่นะคะหลักๆ
ที่
คือเขาจะขายอยู่แค่ สอง อย่างขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยค่ะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่ารสชาติอาหารที่เนี่ยเป็นรสชาติของเจ้าเหนือแต้ๆเลยนะเจ้า เพราะว่าคุณป้าดอกฝิ่นที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนเจียงไฮ้ซึ่งเวลาเราไปกินนะคะ เหมือนทะลุไปอยู่ที่เมืองเหนือเลยค่ะเพราะว่าคุณป้าเขาจะอู้กำเมืองตลอดน่าฮักแต๊มาค่ะมารีวิวในส่วนของอาหารกันบ้างเราก็สั่งมาทั้งสองอย่างเลยนะคะ
ค่ะ มา วันนี้
ทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ข้าวซอยมาแล้วดูขนมจีนน้ำเงี้ยวดิน่ากินมาก
นี่
ให้เครื่องมาแน่นๆเลยค่ะทั้งเท้าไก่เลือดแล้วก็กระดูกหมู
ค่ะ
คือคุณป้าเขาให้มาเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนแทบจะคลุกไม่ได้แล้วกินนะคะแล้วก็ใส่ถั่วงอกผักกาดดองแล้วก็บีบมะนาวลงไปเยอะๆต้องใส่นี้ด้วยแคบหมูบอกเลยนะคะว่ารสชาติกลมกล่อมเป็นน้ำเงี้ยวที่ถูกแล้วข้าวซอยของคุณป้าก็น่าอีทไม่แพ้กันค่ะเขาจะเป็นข้าวซอยไก่นะคะ
หมู ก่อน แล้วก็ หมู ต้อง ค่ะ
แล้วไก่ก็คือมาเป็นน่องเลยแกก็คือมีความเหนียวนุ่มไม่เละแล้วไก่ก็คือเปื่อยกระดูกหลุดออกจากเนื้อง่ายๆแบบนี้เลยถ้าจะกินข้าวซอยให้อร่อยต้องมีนี่ค่ะหมี่กรอบนี่เราซื้อมาใส่เพิ่มนะคะเพราะว่าชอบ
เส้น เละ แต่ถ้า อันนี้